สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีมัดเด็ดบ้านหนองเรือ ตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุม จังหวัดยะโสธรนะครับรายการลุงหลอดลงไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอันนี้เป็นรายการของที่ยี่สิบแปดนะครับมื้อนี้นั่นเองครับมัดเด็ดลุงหลอดชอบมากๆคือเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบอกไว้ก่อนนะครับบ่ได้เกี่ยวข่ายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับบ่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับผมอ่ะลุงหลอดมักมื้อนี้นะครับโกแก่นะครับผมเมื่อวานนี้ ออกไปองศากับลมแน่นะครับผมออกไปแบบบอบอบองามเลยนะครับจาวได้นะครับรุ่นเกือบได้สามร้อยหกสิบนะ <laughs> เกือบรุ่นหมวกได้นะครับเก่งมากๆนะครับผม แล้วก็ ช้างเผือกนะครับเป็นบั้งไฟที่เก่งนะครับผมก็ล่อ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมแล้วก็อีกบางหนึ่ง บุญพลานะครับบุญพลากะพาทาเซที่ไฟล่าสุดนะครับผมก็พิจารณาเอานะครับสำหรับลุงหลอดมักก็บอกตรงๆครับมักก็บอกมักเลยนะครับผม บางที่ อีกบางหนึ่งทำยุ่นครับ ทำยุ่นนี่ครับเป็นบั้งไฟเก่งมากๆนะครับแม่นสิออกองศาลมกับจาวใดนะครับผม แล้วก็ ตาพันเปอร์เซ็นต์ครับหมู่ว่านนี่พาทาเสียที่นะครับผมลุงหลอดก็บริยูถึงตอนพาทาเสียที่นะครับเพราะว่าลุงหลอดสุดนะครับผม <laughs> ส่วนแอดเทวดานี่ก็เป็นมัดเด็ดคือกันนะครับแต่ว่าลุงหลอดบ่ได้ติ๊กเพราะว่าราคามันสูงนะครับให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับผมแล้วก็ไปเบิ่งหน้าฐานเอานะครับสร้างบัญชีแบบ สู่นำบ่สู่สำหรับแอดเทวดาลุงหลอดสู่ตามสร้างเท่านั้นนะครับสร้างบ่สู่ลุงหลอดกับบ่สู่คือกันนะครับผม อ่ะขอให้โชคให้มานะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ย้ำเป็นความชอบส่วนตัวเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีค่ะลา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 